สอง ลอยลงมาน่ะ
เทวดาลอยลงมาหา
ลอยมาข้างต้นโพธิ์ ต้นโพธิ์ต้นนั้นล่ะ
จ้า
ลงมาหา มีเขียนเลขให้น่ะ อยู่ในใบโพธิ์น่ะ
เทวดาลอยลงมา
เออ สององค์ บอกออกไปจากต้นโพธิ์น่ะ จ้า ปลายต้นโพธิ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ แฟนช่องทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางของพ่อช้างเนาะค่ะ พ่อช้างเพิ่นนัดไว้ เพิ่นนัดว่าเพิ่นสิปล่อยมื้อใกล้ออกว่าซั่น จันจิราก็เลยมาตามแนวทางให้พี่น้อง FC เนาะค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำแน่เด้อ งวดที่แล้วนี่พ่อช้างเข้า 0660 เนาะค่ะพี่น้อง เป็นเลขสามตัวของเพิ่นนะคะ เพิ่นให้มาสามตัว คันไปตัดสองตัวกับเข้า คันตัดสองตัวกับเข้าสองตัวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ งวดนี้ก็สิมาตามต่องวด พ่อสิปล่อยก่อนมื้อออกแน่บ่กี่มื้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ บาดนี้จันจิราสิพาเข้าไปตามแนวทางของพ่อช้างเด้อค่ะพี่น้อง ไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าพ่อช้าง
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้จันจิรามาตามคำพ่อบอกเด้ว่ามาใกล้ออกพ่อสิมีให้โตเด็ดๆ นะ
นั่นละ
จ้า ฝันดีอยู่บ่พ่อมื้อนี้
เว้ย ฝันมื้อคืน ฝัน
ฝันว่าจังใด
อย่าให้ท้าวถาม
เอ้า
โอ้
ให้พ่อบอกให้ฟังโลดเนาะ ซั่นเนาะ
เออ
ค่ะ
อัน
FC รอเลขนำพ่ออยู่ อยากฟังความฝันพ่อนำ แล้วก็ฟังที่พ่อไปเห็นที่ เห็นผีน่ะ
ไปต้นโพธิ์มื้อเช้านี่
จ้า
ไปต้นโพธิ์มามื้อเช้านี่ เขาเจ้าว่าอัน เจ้าคืออัน ย่างห่างต้นโพธิ์เนี่ย บ่ห่างจังได๋ เขาเจ้าพากันนั่งเต้นอยู่ดอก <laughs> วางทีแล้ว
บ่ ผีน่ะนั่งเต็มต้นโพธิ์
บ่ผี
คล้ายๆ คน เทวดาติพ่อ
เออ อัน จะบอกสู่ฟังเด้อ เออ ว่าเรื่องเทวดาเด้อ
จ้า ว่าไง
ลงมาหาเมื่อคืนนี่ สอง ลอยลงมาน่ะ
เทวดาลอยลงมาหา
ลอยมาข้างต้นโพธิ์ ต้นโพธิ์ต้นนั้นล่ะ
จ้า
ลงมาหา มีเขียนเลขให้น่ะ อยู่ในใบโพธิ์น่ะ
เทวดาลอยลงมา
เออ สององค์ บอกออกไปจากต้นโพธิ์น่ะ จ้า ปลายต้นโพธิ์ มาเขียนนั่นใบโพธิ์ให้ ใบทองเลย
ใบโพธิ์สีทอง
สีทอง ยัดใส่กระเป๋าเสื้อ
จ้า
จกออกมาน่ะ อย่าฟ้าวจกเด้อ เพิ่นบอก อย่าฟ้าวจกเด้อ เพิ่นขึ้นไปข้างเทิงเลย ขึ้นไปข้างเทิงอะ เลยออกมาเบิ่ง โอ้ อันนี้เหรอ ดอก
อันนี้เหรอ ว่าซั่น
เออ
ชัดเจนเลยบ่พ่อ
72 เหรอ <laughs> ว่าอีกแล้ว
บ่
เออ
ตัวใดก็พ่อ
72
72
เออ
ป๊าด เทวดาเพิ่นลอยลงมาเขียนใส่ใบโพธิ์ทอง
ออกมาจากต้นโพธิ์นะ
จ้า
เพิ่นออกมาอย่างปลายโพธิ์นะ
เทวดาสององค์ติพ่อ
สององค์ ออกมานะ
พ่อสร้างอึ้งเลย
ว่า
พ่อเพิ่นขึ้นไปแล้วเลยเอามาเบิ่งติพ่อ
ออกมาเบิ่ง อย่าบอกผู้ใดเด้อพะนะ
อันนี้ฝันบ่
ฝัน
ฝัน ป๊าด มาให้คักแท้ 72 เพิ่นว่าจังใดอีกนะพ่อ เพิ่นว่าจังใดอีก
ที่จะบอกว่า ขึ้นไปนะ
ค่ะ
ขึ้นไปจะบอกว่า บอกแค่นั้นล่ะ
ปู่เนี่ย 72 เท่านั้น สามตัวพ่อได้
สองคน สององค์
จ้า
ขึ้นไปเทิง แต่ว่าเขา แต่พ่อเนี่ยเขาไปอยู่ในต้นโพธิ์ต้นนั้นล่ะ เพิ่นก็ว่า
เพิ่นพาเขาไปในต้นโพธิ์พร้อม
เขาไปพร้อม เขาไปในหั่นล่ะ
จ้า
ได้บอกเขาเจ้าอยู่เมื่อเช้านี่ เขาเจ้าเคยเห็น เคยเข้าไปในต้นโพธิ์จักเทื่อบ่ เขาเจ้าบ่เชื่อ
โอ้
นั่นน่ะ ข้อยมาอยู่นี่หลายปีแล้ว ข้อยคือเข้าไปได้เนาะ
จ้า
นั่นนะ เงือดคือกันดอก
เขาเจ้าบ่เคยไปแม่นบ่
เขาเจ้าบ่เคยอันฝันต้นโพธิ์ต้นนี้จักเทื่อ
เพิ่นมาพาตาบอไปผู้เดียว แต่ฝันมีแต่ 772 นี่บ่พ่อ สามตัวมักตัวใด
ให้มา 72
เน้นเลยเนาะ สามตัวได้บ่จ้าพ่อ สามตัวได้บ่
สามตัวนะ
เออ พ่อจับตัวใด สามตัว
สามตัวจับได้แต่อัน เฮ้ยเนาะ เดี๋ยวสามตัวอีหลีตัวนี้
เอาใส่อีกตัวหนึ่งพ่อ
เออ
เทวดาผู้ชาย
ผู้ชายกับผู้หญิงลงมา
ผู้ชายกับผู้หญิง
เอา แต่ว่าสองคนย่างมามื้อคืนนี่มาให้กัน มาหามื้อคืนนี่ มานั่งอยู่นี่
จ้า
เนี่ย มานั่งอยู่นี่มื้อคืนนี่ ออกมาเหี่ยว มานั่งอยู่หมาก็เห่า เห่า มื้อคืนนี่ มานั่งอยู่ เอาพวกเจ้ามาหยังดอก ข้อยก็ถามมันบ่ปากเด้ โอ้ พ่อใหญ่เสิร์ชบ่ดอก บ่แม่นนะพ่อใหญ่เสิร์ช
<laughs>
บ่ มันว่าให้มันออกซะก่อน ให้มันออกซะก่อน เดี๋ยวสิมาให้ว่าซั่น
เออ วันนี้เทวดาเพิ่นมาบอกเรา เพิ่นมานั่งข้างนี่นำบ่พ่อ
มานั่งนี่แหละ
คนละองค์บ่จ้ะ
องค์เดียวกันละ
องค์เดียวกัน
มาเพิ่นลอยมานั่นน่ะ ลอย ดาว เออ ว้าย หันแฮงบ่ได้ อันดาวคือดวงนี้คือแจ้งแท้ดอก ออกมาเมื่อคืนนี่
จ้ะ
มันสว่างแท้ดอก พอดีมานั่งปั๊บ ย่างออกไปเยี่ยวแล้วก็นี่มานั่งอยู่เนี่ย ช่วงตี 4 ผู้ใดก็บ่เห็น ผู้ใดก็บ่เห็น เออ มานั่งอยู่นี่แหละ ลงมานั่ง เอาแล้วว่า
ลงมานั่งแล้วเพิ่นว่าหยังบ่พ่อ
บ่ว่าหยัง
โอ้
เพิ่นก็เล่นน้ำ เล่นน้ำมานะ
จ้า
<coughs> ปีกเพิ่นก็เปียกเนาะ
กินนารีบ่พ่อ
กินนารี
โอ้ เพิ่นเป็นกินนารี
ช่วงนั้นก็กินนารีแหละมาหา
จ้า
หาพระนอนน่ะ สิไปนั่ง สิไปนั่งอัน อยู่อันฝายน้ำ
จ้า
บ่เคยไปนั่งฝายน้ำจักเทื่อ นั่นนะ ลงมาหา มาเล่นน้ำเนี่ย อ้าว เพิ่นมาได้จังได๋ดอก จ้ะ ลงมาเล่นน้ำตามๆ อยู่นี่ เปียกเพิ่นคือบ่เปียกดอก
ปีกบ่เปียก
บ่เปียกบ่หยัง เพิ่นก็ขึ้นไป
หลายองค์บ่พ่อกินนารี
ห้า
ห้าองค์
ห้า อันนี้มาหาสอง
งวดนี้มาหาสอง งวดที่แล้วกินนารีมาหาน่ะมีห้าองค์ ห้านาง
เออ
งวดนี้มีสององค์
สอง มาสอง
จ้า เพิ่นมาติ
เออ
เพิ่นให้ตัวใดล่ะพ่อ เพิ่นให้บ่ งวดนี้เพิ่นให้บ่
ก็ให้มาตัวนั้นแหละ ก็ตัว
72 นี่ล่ะ 372 มาสั่น
นั่น <laughs> เอามาอัน มาสองเนาะ ผู้นี้ก็มาสาม 372 เด้อ สิว่าจังใด
372 ตัดเอาในนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ
จ้า สี่แคปไว้จดไว้เด้อค่ะ เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ งวดนี้เม็ดเดียวหางเดียวเนาะพ่อเนาะ 372 กับ 72 นะคะ เทวดาเพิ่นมาให้ พ่อมือบังจ้ะ มือบังเบอร์ เอฟซีแคปไว้เด้อค่ะเด้อ พ่อสัปเหร่อ พ่อช้างเพิ่นได้มาแล้วเนาะค่ะ นัดใกล้มื้อออกว่าซั่น จันจิราก็เลยมาเนาะ ค่ะพ่อ อยู่ต้นโพธิ์น่ะ เพิ่นพาไปเบิ่งนั่น ข้างในนี่งามหลายแม่นบ่
เว้ย เป็นทอง ว่าเป็นทองเบิด
จ้า
เหลี่ยมเหลืองเบิดแล้วเข้าไปเนี่ย
โอ้ เหลี่ยมยุบๆ เลย
คนเฮาเนี่ย
ค่ะ
ว่าเข้าไปนี่จนตัวเหลืองเนาะ
ป๊าด มันสีทองหลายน่ะบ่พ่อ มีแต่ทองบ่ในเฮือนเพิ่นน่ะ
ในหั่นน่ะ เหลี่ยมเบิด พ่อเข้าไปเนี่ย เอ้า แม่นตัวกูอยู่บ่ดอก
จ้า
ว่าจั่งซี้ล่ะ
บัดนี้งวดนี้คันถืกเนี่ย เพิ่นอยากได้หยังจ้ะพ่อ
เอา เพิ่นอยากได้หยังนั่นแล้วแต่
บ่ ที่ว่าเพิ่นบอกพ่อมานั่นแหม
นั่นแหละ
น้ำแดง
น้ำแดงก็อันผลไม้แค่นั้นล่ะ
น้ำแดงกับผลไม้ที่เพิ่นอยากสันอยากได้นะ โอ้ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้าอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ 06 เนาะ พ่อให้ 360 390 บ่ ก็เข้า 60 คันตัดสองตัวก็เข้า 60 เนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะ
จ้า
ยังบอกแล้ว
งวดนี้คันถืก เอฟซีอยากถวายน้ำแดงกับผลไม้นำพ่อช้างก็ถวายได้แม่นบ่ค่ะ อยากสิได้ถืกอีกเนาะพ่อเนาะ
นี่ล่ะ
เดี๋ยวบอกเอฟซีให้เนาะพ่อ หากเพิ่นอยากเฮ็ดนำ งวดสิมานี่ก็ให้ได้เนาะพ่อเนาะ
นี่ล่ะ
จ้า อันนี้เพิ่นมาเขียนใส่ใบโพธิ์ทองให้บ่
เขียนใบโพธิ์ทอง เขียนให้โพธิ์ทอง โอ้ งามงาม
งามหลาย
มอง
เพิ่นให้ยัดใส่ถุงเสื้อไว้บ่
ยัดใส่ถุงเสื้อไว้ ตื่นมา จกหา เอ้า อยู่ไสแล้ววะ
เออ จกหาก็บ่เห็นติ โอ้ ของในฝันเนาะพ่อเนาะ
ในฝันนั้นลุกขึ้นมาเลยล่ะ
จ้า
ลุกขึ้นมาจกหา
ลุกขึ้นมาจกหาใบโพธิ์ทองที่เพิ่นให้มานั่นติพ่อ
นั่นล่ะ
เพิ่นเขียนให้ตัวเดียวโคโลเลยติพ่อ
นั่นล่ะ
เขียนให้ตัวใดก็พ่อ เขียนให้คักๆ
ก็นี่ล่ะ
นี่ละ ตามนี้เลยเนาะ จ้า
372
เม็ดเดียว นี่ล่ะ หางเดียว 372 นี่ ก็ไปตัดสองตัวหกกับหกประตูเอาเนาะ จ้า ตัดเอา เพราะว่างวดที่แล้วก็ได้ตัดเอาเนาะพ่อเนาะ
เออ ยังบอกว่าตัดเอา พันตัดเอา
จ้า บางเทื่อเพิ่นก็ให้ตรงบ่ได้เนาะพ่อ แม่นบ่ เป็นแนวทางเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี งวดนี้ต่องวดเนาะค่ะเนาะ จ้าพ่อ
ชุดนั้นเพิ่นนำมาฮอดพุ้น นำมาฮอดตลาด